พระในบ้านของเรากำลังทำอะไรคะ
สบายดีพี่น้องลาบปลาลามชาติไปตึกปลามาหาลาบ
ท่านผู้ชม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ๋า
เดี๋ยว เดี๋ยว แม่มันจะ ก็มียังพี่น้องเลย
หลานชายไปตึกแฮมายามค่ำแต่เฮาสิลงคลิปยามเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ทำ
ลมหนาวย้านผีหลอก
ฮะ
พูดพูดข้างพูด ค่ำมืดก็ยังบ่ได้อยู่ไปแบกถอนกล้วย ลูกชายไปแบกเหงากับเข่งมันมา แล้วก็ไปตึกปลา
อาม
พ่อมาแต่นาแล้วก็
อามกะระบาวมาบ่ได้
ไปแบกปลามันมาอีกมาให้งัว โหอันนี้ก็ได้โหใส่ๆ <laughs> มีแต่ผู้คักๆเนาะพวกงัวพันธุ์นี่เอ้ยบ่แม่นงัวพันธุ์งัวลาดพี่น้อง จ้าเลี้ยงงัว มื้อนี้สิมารีวิว ห้วยตีนสินอีแม่อ่ะดีๆหน่อยนะ
บ่เห็นดอกพี่น้อง
ผู้สาวใหม่ๆกับนั่นน่ะยิ้มมายิ้มใส่บ่ได้นะพี่น้อง <laughs> สาวใหม่ๆมายิ้มใส่กล้องพี่น้องสิแตกได้พี่น้องเนาะ
บ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเห็นว่าก็
<coughs> ปลาตัวเดียวได้เนี่ยนะพี่น้องโอ้ใหญ่กว่ากำปั้นอีกปลาจีนบ่แม่
ปลาจีนได้พี่น้อง
ไปตึกอยู่ไสก่อน
ตึกน้องแม่ใหญ่เมือน
ตึกน้องซาว่าพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกร่วมอยู่วัด ค่ำๆพากันไปตึกปลา เขาปั้นให้ตัวหนึ่ง มาลาบแลงพี่น้องเอ้ยแต่ เฮาคือสิกินแลงบ่ได้แล้วแหละอิ่ม มื้ออื่นพุ่นแหละสิกิน ก็ สิกินให้เบิ่งหรือบ่ได้พี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะถ้าแม่ต้ม กระดูกมันแล้วก็หัวมันขี้มันแล้วก็น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ต้มน้ำละพี่น้อง
ปลามักหุ่งนะดกอีหลีพี่น้องเห็นบ่ ดกอีหลีเหรอ
ปูนทางลุ่ม เพิ่นเบิ่งทางลุ่ม
เบิดใหญ่มันบ่ซ้ำนะแม่
จังได๋
<coughs> ฮะ ก็กินเดี๋ยวนี้แหละไปเก็บผักโลด ว้ายข่อยแล้วสิกินมื้ออื่นข่อยกินบ่ได้ตอนนี้ กินพอดีนอนบ่ได้ มันอืดพี่น้องเอ้ย ปานนี้ก็ยังหนานั่น หน้ากล้องจนสิแตก ถ้าแม่มาลอกเกล็ดออกเอาขี้มันออกแล้วก็เอาก้างมันออกแล้วก็เอาแต่ซี้นมัน
เอากระดูกมันออก
แล้วก็ผักให้มันมุ่นๆ คันบ่มุ่นมันบ่เป็นลาบปลาติแม่
ว่ามันเป็นตอนอยู่กับไผสิอยากเนาะ
แล้วก็มาคะลน คะลนคะลนตำๆๆๆๆคะลนคะลนให้มันขึ้นน้ำใส่น้ำลงไปเที่ยวแต่ใส่เที่ยวแต่ใส่น้ำก็ให้มันเย็นแล้วจั่งใส่พี่น้องเอ้ย
นะ น้ำครึ่งหม้อก็จะเบิดได้พี่น้อง
น้ำน่ะบ่เอาน้ำร้อน เอาน้ำเย็น สำลาหั้นล่ะเย็นๆแบบอุ่นหน่อยหนึ่งบ่แม่
พอแล้ว
เย็นเลยบ่
เย็นเลย ไปอุ่นมันก็เป็นป่นแล้ว
ซั่นบ่ เฮาเคยลาบเทื่อหนึ่งพี่น้องพัดแต่เกิดมา <laughs> ลาบไปลาบมาเป็นป่น <laughs> น้ำ เอาน้ำอุ่นลาบ
เพราะมันตายดิกน้ำเนาะ
<coughs> มันตายอีกน้ำ ขนาดเจ๊ดำยังบ่เคยลาบพี่น้องมีแต่สาวแม่ลาบ
เขาบ่เป็นเห็ด เป็นอยู่เห็ดแต่มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันเป็นป่นเขาเห็ดนะ เขาเห็ดสุกินนะมันเป็นป่น
จัดการเองโลดแนวเพิ่นมักเบิ่งบ่ อันแนวแบบเป็นผัดเป็นทอดบ่เป็นอ้ายคันใดก็เป็นผ้าลงน่ะเด้น่ะ
เออมันได้พาลงเลยใช่
โอ้ยลูกอ้ายเสือ บักหมอบักนาค หยี
เอามาไตเอาโค้งเนาะ
อันนี้เราไปเก็บผักมาให้เพิ่นเรียบร้อยพี่น้อง ผักบัวผักเสริมพลังผักเสริมแล้วก็เอยสะระแหน่หั้นแหละแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนี่ เก็บมาไว้ให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่งละ
โอ้ทิ้ง ลูกสาวข่อยเฮ็ดเจิ้นเทินอยู่
มาเก็บพักแล้วที
นี่บักหุ่งป้าจักหน่วยอันนี้นะ
ขึ้นมาบ้างแม่
เอามาพี่มันพุ่งก่อน
2 4 2 4 6 8ว้าย10กว่าหน่วย บ่เห็นหุ่งซะบ่มันก็บ่เห็นแหละเนาะ โอ้คือบ่ถือโคม
มาพุ่งก่อน
ผักซี่หั่นจะสิเอาผักหยัง ผักซี่ทางหลังนั่นน่ะ โอ้มาปลาพี่เปื่อยใส่กล่องอยู่ นั่นแหละผักอันนั้นน่ะผักบัวละพากับผักอัน
สบายดีป่าลุง
แล้วกู้เครื่องมาเลยเครื่องมาเลยโตขึ้น
เออยังคือจะเอากุ้ง
กูของไร
เออเราเอามา
นาค ตัวใดบักนาคตัวใดบักหมอกบอกซื้อมา ตัวน่ะเอามาก่อนพี่น้องตัวนี้เอามาหลัง
เอาถ่านเอาส่งเสียเอาเอาถ่านเลย
ตัวน่ะบักนาคตัวนี้บักหมอก
เออเอาตัวมีเตียงเนาะ
คิดฮอดบักเตี้ยเด้คิดฮอดอีรวยๆเด้ โอ้ยโอ้ย ความดื้อนะ <laughs> ขั้นแขว เลี้ยงยังกระแพงอันนั้นพี่น้องขออภัยน้ำฐานที่บ่มักมาเนาะพี่น้องเนาะ มืดพี่น้องจ๋า มืดมืด กับบรรยากาศ หนาวหนาวใส่บุญเดือน3พี่น้องเอ้ยบุญบ้านโพนไก่สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวจังหนาวเจียวเฮ้ย เดี๋ยวเฒ่าแม่พักแล้วเพิ่นก็สิลงมาขาล่นอยู่เตียงเนาะพี่น้องเนาะ
ไปดีปะลุง
ได้จักโตปลานะฮะ
เดี๋ยวเอาปลาจีนตัวเดียว
เขาเจ้าได้จักโต
เราสอนกุ้งนะ
เอออันนี้สุตึกเอาบ่ เออ FC ถามอยู่พี่น้องเอ้ยว่าน้องดีแท็กเฮิงไปได้สิเปิดช่องนะรอติดตามอยู่เฮาเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ก่อนพี่น้องโทรศัพท์ก็แพงเนาะถ้าเอาโทรศัพท์แบบบ่ดีก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าภาพมันบ่คมชัดเนาะเครื่องหมื่นกว่าบาทนะได้อยู่พี่น้องแต่ นี่เฮาก็ยัง
ให้อ้ายตั้ง
ใส่รถบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอไปก่อนพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณ FC หลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนทุกๆท่าน ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ
คันลูก
อื
คันลูกอยู่นำกันใส่แม่นี่แหละเป็นคน
ม
นั่นว่า
กำลังโครนพี่น้อง
เอา เข้าไปเข้ากับ
มันเย็นแล้วไหมตัวนี้ ตั้งอยู่นี่เด้ นี่นี่นอนอยู่นี่ ข้างเหนือนี่
คือบ่บักเตี้ยมานำ
เอาเน็ตอันนั้นก็ได้เน็ตเตียงน่ะก็ได้เน็ตอันนั้นก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
เจ้า
ขอแก้วก่อน
โอ้ <laughs> เจ้าสิสามเจ้าว่าซะก็น่าเอื้อยเตี้ยเนาะ พี่หนาก็แม่นกลัวแล้วหั่นน่ะ
ลานลุงพลนะมันสิเอาหัวเหรอ
โอ้ยเตี้ยนี่สิกลัวมึงอีก บ้านน้องนพุกหั่นน่ะ อีน้อยๆน่ะ
ลานลุงพลอีลูกนางยังก็
<coughs> ลูกก็แหละ
ลูกเออแหละนะ
<coughs> บ้านน้องนพุก
หัวเป็นได
บ้านอีหยังแหละ เขาเจ้าเขามาบอกเขาเจ้าเขามาบอกเขาเฒ่ามือหกคำเขาเจ้าจะมาขอ
พี่เด้อพักเด้อ เจ้าสิได้เสียเงินอีกได้อนี่เนาะแม่ โอ้ตาย โอ้ตาย my god <laughs> สิมีดองอีกแล้ว
บ่ได้กินปีนี้ดอก
เอาไหมอะ ให้พ่อแขกใส่แก้วนี่
บ่ได้กินปีนี้
เฮ็ดกินซอยกันพี่น้องจ้าโอ้ยย้านมันบ่มีอีกบ่ดองน่ะ
ปีหน้า
มันบ่ทันเบิดเดือนเด้อค่ะสิบอกให้
มันยังมีอยู่ดอก
เอาก็จากนี้ก็เจ้า
จังได๋เดือนสองนี่เดือนสี่นี่ก็สิมีอีกนี่
คอยก็เจ้าก็
เดือนหกอีก
ป้ากันเอาไม้ติ
<coughs> เอาใหม่ก็เอาผู้ใหม่แล้วบ่เอาแล้วผู้นี้
ป้ากันแล้วก็เอากันไหมก็ไปเว้ากันว่านั่นเว้าคน เอาเงิน
กูขี้ข้านอันเฮ็ด
นี่
ข้านเฮ็ดกิน
เขาก็ไปฝากไว้เพื่อลูกเขาใหญ่แล้ว
ลูกชายไปงมเอาถ่านมาเมียน
โอ้สิอาศัยเอาเงินอัน
อายุเขาในมันวิดลูก
แต่งงานไปค่ะ เฮ็ดได้บัดนี้สิบ่รวยบ่พี่น้องได้สิมีกระเป๋าใส่กันกระเป๋าป่านก็บ่มีกูแต่กี้
เอาเงินค่าดองเงินค่าดองเมียบ่
ลูกเจ้าสองคน
โอ้ยกูปรุงให้มันดีๆหน่อยติ
ดีเลยนี่นะบ่ทันได้ใส่หยังเนาะ
โอ้ย มักนอกมักนาวก็บ่ใส่
ใส่หมดแล้ว
ตอนผักก็ขาคืบนี่ โอ้คือบ่ใส่น้ำปลาพู้น
ใส่เลยนะ แซ่บบ่เลย
ปลาตัวเดียวเตี้ยสิขอนโคกเลย
มาลาบป่าบ่นี่
ปลาจีนตัวหนึ่ง
หัวนะ
มาซื้อบัตร
สิไปทำงานซะบ่
แห้งใส่แห้งขึ้นนะ
หือ
เดี๋ยวเงินใช้ไป
ลากขะล่นไปขะล่นมาแล้วสิเต็มนะพี่น้อง
ว่า แบบนี้
เงินค่ารถไป20,000 30,000เลย
ทั้งผัวทั้งเมียหมื่นสองหมื่นไปแล้ว
ผู้หนึ่ง 8,500
มันคือสิเลือก
หมื่นกว่าบาทไปมาเผื่อไปฮอดหน่อยอยากเข้า20,000คือว่าแหละเนาะค่าอยู่ค่ากินอีกเด้ <coughs>
ไปข้าง
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดคลิปนำบ่นี้
โอ้ย
เอา มันม่วนมือได้พี่น้องเบิ่งหาอีแม่
อันนั้นมันยานนะ โอ้ย
ที่กระเดียม
รักขักได้แต่ตะกี้เขาหมักบ้ายหมักบ่ายเกม
อันตะกี้ร้านซ่าให้บายหูคันบ่บายหูแม่ใหญ่น่ะบ่รับหูเพิ่นจนยาน
กกแทนเป็นห่วงเพิ่งนะพี่น้องเอ้ยเฒ่า
โอ้ยอย่าว่าแค่นั้นก็ยังเป็นห่วงพี่น้องพุ่นน่ะผู้ๆ <coughs> ขนาดบ่เฒ่า
ไอ้แหวน
จะซีมเลยติแม่
แล
ฉากว่าผู้หนึ่ง้เป็นอันหนึ่งวะ
วกู ว่าสิซีมเนี่ยได้อัน
ผู้หนึ่งก็เป็นอันหนึ่ง
เพราะว่าน้องดิเทคเพิ่นนอนผู้เดียวเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นบ่าวแล้วเนาะน้องกะทินนอนกับเฒ่าแม่พี่น้องเพราะว่า เฮาน่ะเลี้ยงลูกบ่เป็น รอดตายสองคนน่ะก็เกือบตายเกือบเอาไปพัง อันพ่อกับแม่แบบมันแข็งอะนะพี่น้องมันมีช่วงความเชื่อของฝั่งลาวหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ รอดตายคันวิดแอวล่ะไคแน่แบบมายืนแล้ววิดแอวเฮานะแล้วมันเลี้ยงง่ายแน่ ลูกนะแต่ยังน้อยนะปะโลลิปะโลแมมแม่น่ะซะแม่งยังสิ้นแล้วเฮาอยากเห็นอยากให้พี่น้องเห็นอยู่อันตอนเฮาอันเป็นแม่ลูกอ่อนน้องดีแท็ก ซะแม่งยังสิ้นนี่แปะ
ใหญ่มากเว้น
แปะมีแต่กระดูก
เนาะ ลูกยากเลย
เดี๋ยวเราเบิ่งตอนนั้น
ลูกอะไร
ใส่ผักตอนปรุงเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกกินบ่หรือมันเป็นอะไร
<coughs> มันจ่อย
มันแม่นลูกกินมันบ่ได้นั่ง
ลูกขี้ไห้บ่ได้อยู่ได้นอน
กูกบอยู่ว่าก บเขียดกูนั่งค้างเครื่องหมอกูสิข้านอวยเอาอยู่จังสีน้อยเบิดมือ
ก้นจนด้านมือจนด้าน
เอาอยู่เนี่ยนี่เบิดมือคันปลาใช้อู่กันมาแน่
เบิดสองนะ
เออบ่ผู้นี้นะไข้แน่น้อยหนึ่ง
โล คันปลาใช้อู่ก็เอาโล
เอาบ่เห็นเจอ
ใหญ่มาบ่คันบ่คูณแล้วระวัง
น่ะ อันนั้นแห่งแก่ใส่รถแก่กลับเขากลับออก
สาดน่ะขาดเบิดสาดยาง
นอนรับนอนว่ารับคักแหละไปโจมใส่ไปใส่อู่อ้า
รถเข็นน่ะก็จนหมุนอันหนึ่ง ง่า
ขึ้นไปละ
ให้คือเจ็บ
อามาแก่ใส่รถเข็นของเก่า
<coughs>
โอ้ย
อย่าซอยตอนใหญ่เด้อ
กินกันเลยพี่น้อง
เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว
มันยังจางบ่
คันข่อยเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้นะ
คือสีแดงๆ แหม คือสีแดงแดง
เห็นบ่ ข่อยเฮ็ดบ่ได้ซ้อน้ำขึ้นเด้ ข่อยโคน3เทื่อเท่านั้น
เนาะเฮ็ดบ่หาแซ่บให้เนาะแนวน่ะ
เฮ็ดสู่เขากิน
เอายังอยู่ได้แม่ผักนะ
ไม่ใช่
เด้เบิดสวนหนึ่ง ใส่ผักหลายๆจั่งมีวิตามิน
ขึ้นไปดังไฟเลยไหม
หามาทานสะไพหน่อยลูก
ดูนะ
ครัวนำ
นี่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 
แต่ว่าข้อยบ่กิน ข้อยอิ่ม
ใส่บ่น้ำเนี่ย
มื้ออื่นจั่งสิกินใส่อีกแหมมันขุ่นโพด
โอ้
เผื่อผักก็เด้พอแขกยังซอย
เอานะใส่รถแท็ก
เออ
เอาไม้นะพันไม้นะ
จางกระตื้มเฮ้ยเนาะ
ไม่เท่าเอามาให้นะสุกเลยเนาะ
ไผเว้าบักดาวเอามาให้ตะกี้นี่
เนี่ยใช้ตัวไม่เท่ามาให้นะ
ดาวกับเมียเอามาให้ตะกี้นี่ว่า
คั่ว
<laughs> น่าใช่แม่
บักดาวมาให้
คั่ว
อ้าวคือบ่เห็น
ของอันไม่เท่ามาให้อยู่พู
จักหวี
วีปลาย
ห้วย บักวีติ
อันนี้บ่าวดาวเอามามันเอามาใส่แม่
มาตะบันที่สว่าง
เออ
เงินจะติ
ยายเต็ม
บ่แม่นเฮือนยายเต็มบ่จักหวีหนึ่งน่ะพี่น้องน่ะ
วีวีแล้ววี
บ่พอหวี
นี่หน้านี่เขาไม่เผาตั้งนะเราให้มาโมมจะคือไหวได้หนึ่งแถว
เอ้าก็โมมก็สิไปโมมตัวหน้าตะไคร้
มันคือยังเขียวแห้งแท้
ลังสิตะไคร้ตัว
เอาเฮาก็เอามา
โผหม่องดังไผ่พุ่นจึงสุกไว
เดียวมาใส่กระสอบบ่แม่นติ
เอาออกดูแม่ขกจ้ะนะโอ้ยสากนะ
ร้อยไปเอาเกลือมาอีกร้อยจะหน่อย
เกลือมาอีกลูกเร็วๆ
อะ
ใช้บ่วง
ปาดติ เกือบเต็มโคกพี่น้องจ้าปลาจีนตัวเดียว
ปลาตัวเดียวขล่นไปขล่นไปนี่เต็มโขกได้พี่น้องคำบยากัน
พักละลายพุ่นเนาะ
เอามานะพอดีเต็มโคก
พักตัวนี้ถ้วยหนึง
ผักกระถ้วยหนึ่งมันหลายน้ำผักน้ำกระซองถ้วยเกือบเบิด
ปลาที่โถ
ไปอัดกับพ้านะลูกพ้าปักพริกนะแล้วเก็บไปเมียน
ใส่อีบ่ว่ามาผีกนี่มันบ่เผ็ดใส่อีเป็นหยัง
บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลายดอก อัดพี่พ้ามัน
นั่นแหละปลาดุกปลาเกิดมือสั่น อยู่มาเลย
อย่าเก็บไปเมียนเด้อลูกเด้อ
เป็นหยังบ่ให้มันมาเอาอันกกอันนี้
ปุกกับขัวนำ
กกอันนี้พอเขาเอาไปใส่
กงยังแม่
มันหมูมากมันหักสีเศร้าเลยแหละ
กกสารพิษผัด
มียาดีปลาดุกปักอีก
มันเข่าโบเลิกกับที่โบเจ็บหรอกเอาขึ้นมาเลือดย่อยสดๆออก
<coughs> ได้อยู่บ่สับปลาดุกตัวน่ะ
อืม
โอ้
อันได้กระทุบหัวเอาใส่หรอ
เอาออกดูแม่ขกสากจ้ะนะแม่
ของเฮาปีหน้าปี
เกี่ยแต่โขกสากอยู่
เบิ่ง
เขาสิเอาตัวละ
มาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อสีมือเฒ่าแม่พี่น้องจ้า
2 โล 3โลแล้วเนาะ
ซีมพี่น้อง
ยั่วๆพี่น้องคำขาวมาตุ๋ยนำกันพี่น้อง
เด้อตัวสิ เบิ่งเด้อเขาสิว่านี่
แซ่บแล้วพี่น้อง
น้องน่ะ
เอาหม้อกระทะลงมา เอาแหละพี่น้องมา
เอาหม้อกระทะลงมานะฮะ
เอาแหละพี่น้องมันสิเต็มโขกเนาะ
โดนมา
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสิบ่ได้กินให้เบิ่งกับขออภัยหลายๆอันนี้เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งเฒ่าแม่วิธีเฒ่าแม่ลาบปลาจีนพี่น้องจ้า
อีกเครื่องจอนะ
อันนี้เวลาสิขัวอะไรเอาน้ำต้มขี้มันนั่นแหละพี่น้องจะสิขัวเบิดติแม่
คือบ่เมียนแบ่งให้แม่ทอนอนได้ไหม เราสิบ่เอาบ่ตัวดิบ
หู
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องจ้า
เดี๋ยวนอนบ่ให้เอาไปให้
ขอบคุณทุกๆคำติชมเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเอ้ย
อ้าวแม่ทอนอนก็คือสิมีแต่แม่ทอนอนอยู่เนาะกินผู้เดียว
สำบายด
กินีผู้เดียว
แล่นไปรถ